ลูกค้าบอกว่ายังลึกไม่พอค่ะ ไปอีกค่ะ <laughs> ลูกค้ามารับปากทางนะคะ ดูเอาค่ะ เป็นเซลล์เราต้องสู้แค่ไหนค่ะ ถึงจะเหนื่อย ถึงจะไกลแค่ไหน เราก็สู้ เราก็ไปเพื่อลูกค้านะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้มีความสุข ได้มีรถใช้ตามที่หวังไว้นะคะ ค่ะ ดูเส้นทาง ไม่รู้จะเจอแยกตรงไหนนะคะ ค่ะ โอ้
เซลล์สู้ตายมากนะคะ
อาจจะมีหลุมมีบ่อไม่เป็นไรค่ะ รถเราอีซูนะคะ
ค่ะ
ใช้ทนค่ะ แกร่งจริงทนจริงประหยัดจริงค่ะ นี่คือการใช้งานจริงของรถอีซูซุเรานะคะ